ถึง CHIANGMAI เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เช้ามากยังไม่ <laughs> ยังไม่หกโมงเลย มา ภารกิจอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูดูไล่ๆไปจะรู้ว่ามาเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำปิง สวยมากๆนะครับ ที่ เคยมาแล้วล่ะจุดเนี้ย แต่แบบกลางคืนไม่ใช่กลางคืนเช้าตรู่เงี้ยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ยยังไม่เคย ก็ โอ้โห ชอบมากๆนะครับ เป็นจุดเช็คอินแรก ของ CHIANGMAI ในรอบนี้ ถ้าไม่นับท่ารถ <laughs> นะครับ ก็ นั่งรถ นครชัยแอร์มา รถ โกคลาส ที่นั่งแคบนิดนึง แต่ว่าทำเลนั่งเราดี ว่างๆโล่งๆไม่มีใครเบียด อยู่ติดห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก็สบาย เป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อยอยู่แล้วตอนกลางคืน หลับก็หลับหลับตื่นตื่น แต่ก็ถือว่าหลับได้ยาวตื่นมาประมาณทุกชั่วโมง แล้วก็หลับต่อ เพราะว่ากินยาเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไร เนาะ ดีมาก แจ่มเมล นะครับ นี่สะพานตรงนี้สวยมากๆ ไม่รู้ว่า ตอนเช้าขนาดนี้มีที่เที่ยวไหน เดี๋ยวคงไปเดินที่ตลาด นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเราว่ากันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สุดท้ายเราก็ไปไหนไม่ได้ <laughs> มันเช้าเกินอ่ะ ต้องรอ สถานที่ต่างๆเปิด รอที่ฝากของเปิดนะครับ ก็เลยมายืนอยู่ที่เดิมนี่แหละ ริมแม่น้ำปิงตรงสะพาน แล้วพระอาทิตย์จะกำลังจะขึ้นพอดีก็เลยแบบ โอ้ สวยจัง มาถ่ายดีกว่า ดีกว่าเอาเวลาไปนั่งเฉยๆ มาถ่ายเก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด มารอบที่แล้วแถวเนี้ยตอนนั้นแดดมันร้อนไง แบบรีบมาไม่ค่อยคุ้นชินก็เลยแบบรีบมารีบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยสวย สวยมากๆจริงๆสุดยอด นะครับ ลองเดินข้ามมาอีกฝั่ง นะครับ ว่ามีอะไรก็ นี่มี เขาเรียกอะไรอะภาพวาด ฝาผนัง เขาเรียกอะไรนะจำภาษาเท่ๆไม่ได้แล้วไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> นี่นะครับสวยดี สายปิง ผมลองเดินมาจากฝั่งโน้นเนี่ย มันจะมีร้านอาหารริมน้ำเหมือนบาร์เหมือนอะไรอยู่ บรรยากาศดีเหมือนกันนะ แบบเออ พอมาเช้าๆอากาศดีๆ เดินเล่นไปเรื่อยๆก็โอเค นะครับ ดีงามมากๆ มีอะไรให้ดูไปเรื่อยๆ บอกโฆษณา อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ วิวแม่น้ำ ตอนนี้แบบ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ตอนผมมานี่โคตรมืด <laughs> มืดตึ๊บ ดีมีแสงไฟถนนอะไรอย่างเงี้ย มาพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนี่ พระอาทิตย์ขึ้นน่าจะหายไปละ นี่นะครับ ดีงามที่สุด วิวแจ่มมาก อาหารมาทางนี้ โอ้โห ชอบ แค่ แค่เดินเล่นตรงนี้ก็ชิลแล้วอ่ะ คือโชคดีรอบนี้ผมไม่ป่วยไง พอไม่ป่วยมันก็เดินเล่นดูนู่นดูนี่เรื่อยๆนะครับ ดี ชอบ ชอบมาก ของเยอะหน่อยเดี๋ยวค่อยไปฝาก แล้วค่อยเดินเล่นต่อนะจ๊ะ ไป ว่ากันถึงจนได้นะครับ นี่ ข้างหลังผม ประตูท่าแพ ประตูท่าแพที่ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ เป็นสถานที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ ซี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เนาะ เพราะว่าเขาใช้ถ่าย เอ็ม วี เพลง CHIANGMAI หนึ่งศูนย์หก แล้วก็คาเซโวมาสึนะครับ ที่มันใครเป็นแฟนคลับก็ต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้อะ ไม่งั้นก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อน จัดเลย สวยงามมากๆ คนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ระลึกจริงแหละ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเหมือนกัน โอ้โห ยอด นี่ครับ ออกมาจาก ประตูท่าแพแล้วก็อยู่ในบริเวณนั้นแหละแต่ว่า นกพิราบมันเยอะแล้วเราก็หิวข้าวด้วยก็เลย เดินมาซื้อเนี่ยเสบียง นมกับ เอ่อ เบอร์เกอร์เดี๋ยวเบอร์เกอร์ อยู่ในถุง รอแป๊บนึง มา กิน รอ แล้วเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวว่าอีกที ขอเติมพลังก่อนนะครับ ดูวิวสวยๆไปแล้วกันนะจ๊ะ น้องๆทุกคน วัดพระสิงห์วรวิหาร ก็ ช่วง เขาเรียกอะไรล่ะ รอเวลานั่งรถไปแม่กำปองไม่รู้จะทำอะไรก็เดิน มาเรื่อยๆโลกว่าๆเหนื่อยเหมือนกันแต่ ไม่มาก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องมานะครับเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเดินละเอียดละเอียดมีอะไรบ้างนะวัดพระสิงห์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ มาวัดเจดีย์หลวง ซึ่ง ไม่ได้มานานแล้วรอบที่แล้วก็ไม่ได้มา เวลาไม่พอ วันนี้ก็เลย เดินมาแล้วเรียบร้อย นี่ เจดีย์หลวง องค์ใหญ่มากนะครับเริ่มเลย คือ ตามประวัติเนี่ยเห็นบอกว่า เอ่อโดนพายุทำให้เจดีย์โค่นนะครับก็ ทำให้ร้างอยู่ทุกวันนี้ วัดพันเตานะครับ เป็นแบบเรือนไม้ไม่รู้ไม้อะไรอ่ะ เรียกไม่ถูก แต่ว่าโบสถ์เป็นไม้ทั้งหลังเลยอ่ะ สวยมาก สวยจริงอันนี้แบบ ไม่ได้โม้มีเจดีย์ด้วยนะครับ แล้วเนี่ย โอ้โห จิตรกรรมเหนือแบบแท้ๆล้านนาแท้ๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ น่าจะล้านนาแหละ นั่นแหละครับ สวยมาก เดี๋ยวอ้อมไปดูหน้าโบสถ์อีกทีนึง ผมก็ได้ยินชื่อวัดมาจากเพลง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นี่แหละ นี่ก็แวะไปตามเนื้อเพลงอยู่ วัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวง วัดพันเตา วัดเจียงมั่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่มีกรอบประตูโบสถ์เป็นนกยูงด้วย สุดๆ สวยมากๆนะครับนี่ก็เป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ประกอบด้วยพระยางามเมือง องค์ซ้ายสุดนะครับ พญามังราย แล้วก็พญาร่วงนะครับ พญาร่วงก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะครับ ก็ใครมา CHIANGMAI ก็ต้องแวะมาสักการะเนาะ ผมก็รอบนี้ก็มีโอกาสได้มาจนได้นะครับ สวยมากๆเลย ว้าวจริงๆ